สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับทำไมจึงใช้ควายหลายตัวที่จะเป็นการง่ายต่อการแบ่งขายครับ นี่คือลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องใช้ควายที่หลายตัวนะครับ มีแม่ควายหลายตัวก็ได้ลูกหลายตัว ก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของราคาควายถูกครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องแบ่งขายได้ง่ายกว่าในเรื่องของที่มีควายราคาสูงๆ แล้วก็ค่อนข้างที่ตลาดหายากหน่อยนะครับนะ นี่ก็คือในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของราคาควายตกต่ำ เพราะลุงบุญส่งคิดอยู่แล้วว่าถ้าภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่แก้ในเรื่องของใช้ควายหลายตัวนะครับนะ ที่จะเป็นการแบ่งขายง่ายและสะดวกกว่า แล้วก็ราคาก็ไม่สูงหรือราคาที่เป็นไปตามที่ตลาดต้องการ นี่คือวิธีแก้ปัญหาของลุงบุญส่ง ในเมื่อเรามีควายหลายตัว เราก็สะดวกที่จะแบ่งขายเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงในเรื่องของกิจกรรมของควายครับ เพราะว่ารายจ่ายนั้นก็มีทุกวันเพื่อที่จะต้องการที่จะหาหญ้าหาอาหารต่างๆ มาเลี้ยงควาย เราก็จำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับนะ นี่เป็นการที่คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องราคาควายถูกให้ได้ เพราะว่าอย่างนั้นเราก็อยู่ไม่ได้ นี่คือวิธีการคิดและแก้ปัญหาในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของราคาควายตกต่ำ บางคนเขาไม่ได้คิดนะครับนะ หรือไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้วางแผนไว้ก่อน ก็เวลาที่ราคาควายตกต่ำแล้วไปซื้อราคาควายสูงๆ แล้วก็เวลาจะขายก็ขายค่อนข้างยาก เพราะว่าเป็นราคาที่สูงและแพง ที่เราซื้อมาแพงนั่นเอง ก็ขายได้ยาก แต่เราหาซื้อควายที่พอที่จะเป็นไปในเรื่องของตลาดต้องการนั้น เราก็ค่อนข้างที่จะไม่เดือดร้อนมากนักนะครับนะ เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงในเรื่องของฟาร์มควาย บางคนคิดไม่ เขาเรียกว่าไม่วางแผนไว้ก่อนนะครับนะ คิดที่จะเลี้ยงควายเอาเป็นอาชีพหลักเลยทีเดียวนั้นเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าควายนั้นเราใช้เวลานานเป็นปีถึงเราจะขายได้ครับ ไม่ใช่เป็นพืชล้มลุกต่างๆ ที่จะ แค่5 เดือน 6 เดือนนั้นเราก็ ขายผลผลิตได้แล้วนะครับนะนี่คือวิธีการคิดที่เราสามารถที่จะอยู่ในเรื่องของอาชีพการเลี้ยงควายได้ครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอในเรื่องของการใช้ควายหลายตัว เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของราคาควายถูก ที่เราจะแบ่งขายเพื่อหล่อเลี้ยงในเรื่องของการยังชีพเลี้ยงชีพของผู้เลี้ยงได้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ